เราคนให้ผักยุบพอยุบตัวค่ะ แล้วก็ใส่นางงามลงไปอีกนะคะ อันนี้เขาเป็นทั้งนางเอกเขาเป็นทั้งนางงามได้ค่ะ โหระพาพอใส่โหระพาเสร็จเราปิดไฟเลยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงแจวๆมาอีกแล้วนะคะ พบกับสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาผัดพริกแกงกุ้งตัวใหญ่ๆโตๆกันนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าการผัก <laughs> ลิ้นแข็งค่ะ การผัดเครื่องแกงกุ้งนี่พริกแกงกุ้งของสาวอุดรนี่สิเป็นจังไดนะคะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรปรับกล่องลงนะคะพี่น้องคะ เอ่อกุ๊กของสาวอุดรก็ได้เฮ็ด ไว้แล้วนะคะหม้อหนึ่งสาวอุดรของ ขอเพิ่นเขามาเฮ็ดเปลี่ยนกันออกไปค่ะสาวอุดรอยากเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่น้องคะเฮากะ เตรียม เครื่องนะอีหยังก็เครื่องนางข้างเคียงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสาวอุดรก็จะ ใส่น้ำมันเลยค่ะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่สาวอุดรปิดไฟนะคะไฟสาวอุดรแห้งค่ะพริกแกงแดงที่เราคั่วกับน้ำมันให้หอมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะพริกแกงเผ็ดนั่นเองล่ะค่ะก็ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องเห็นปะคะพี่น้องคะ โอ้เป็นตะเผ็ดแถะสาวอุดรเอาคืนนะคะ คิดว่าจะเผ็ดเกินค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรยับกล่องมาอีกนิดนึงค่ะโอ้โทษนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาก็ผัดเลยนะคะพี่น้องคะ ผัดให้หอมอีกนิดนึงค่ะแต่ว่า ทางเราได้ผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ จัดการผัดเลยนะ นี่ค่ะ พอพริกแกงเราหอมได้ที่นะคะพี่น้องคะเราเบาไฟหรือจะปิดไฟเลยก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนเกินนะคะสาวอุดรก็สิใส่กุ้งลงไปนะคะพี่น้องคะ กุ้งลงไปคั่วค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ไปคั่วกับอ่า พริกแกงเลยนะคะ เราบางร้านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะสำหรับการผัดพริกแกงค่ะ แต่สาวอุดรทำแบบนี้นะคะพี่น้องคะ เราใส่น้ำ ซุปแสนอร่อยลงไปนะคะพี่น้องคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราอย่าให้กุ้งจ่อยเหมือนเดิมนะคะ คอนเซปต์ของเราค่ะ กุ้งห้ามจ่อยค่ะ เห็นไหมคะ พอกุ้งเราได้ห่ำหามเหิมเหิมสุกปานกลางนะคะ พี่น้องคะ เราใส่น้อมเนาะ <laughs> เราใส่หน่อไม้ลงไปค่ะพี่น้องคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สาวดอนจะใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอาหารที่เราทำออกบุฟเฟ่ต์นะคะ พี่น้องคะ เราจะใส่ลงไปหมดเลย แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เห็นไหมคะ จัดการผัดให้หอมเลยนะคะ พี่น้องคะ จัดการผัดให้หอมเลย จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะคะ พี่น้องคะ ในปริมาณแค่นี้สาวดอนจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลเลยนะคะก่อนอื่น แล้วก็ น้ำซุปค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ย้ำนะคะพี่น้องคะ แต่ละที่ทำไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อในผักอ่าในผักอันเบอร์ในผัก โอ้สาวดอนกระเว้าพิษนะคะ ในผักเบอร์นี้นะคะ พี่น้องคะสาวดอนจะมีผักอยู่สามสามตัวนะคะ พี่น้องคะเราจะมีหน่อไม้หน่อไม้เส้นนี่นะคะ พี่น้องคะถ้าใครจะใส่เป็นหน่อไม้แผ่นก็ได้นะคะ เราจะมีหน่อไม้ แล้วก็มีพริกหวานค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะพริกหวานนะคะ ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ เราจะมีผักหลักๆอยู่สามตัวนะคะ แล้วก็โหระพาตัวรองค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกต้องเรียกเป็นผักใส่ด้วยลงลงไปด้วยนะคะ มีสี่อย่างค่ะผักของเรานะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะไม่บีบน้ำมันหอยจะตรูจะตวงให้พี่น้องดูนะคะ สาวอุดรจะใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อนครึ่งนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นี่ เขาจะนัวมากนะคะพี่น้อง กลมกล่อมค่ะ เขาจะไม่เค็มแป๊ดแลดเหมือนกับน้ำปลานะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ สีเริ่มสวยแล้วนะคะพี่น้อง เรารอให้เดือดแล้วสาวอุดรจะเอาเอ่อ ผักอัน เดี๋ยวสาวอุดรให้ดูค่ะ ผักหอมฝรั่งที่เป็นต้นใหญ่ๆนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกต้นกระเทียมมั่ง บาง บางคนก็เรียกหอมค่ะ ต้นหอมพูยูเลิกนะคะ แต่สาวอุดรนะเรียกต้นหอมค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับต้นหอมของเรานะคะ เห็นป่ะคะพี่น้องคะ หน้าตาของเรานะคะ จะเริ่มสวยไปเรื่อยๆค่ะ ผักแต่ละตัวทำหน้าที่ไม่เหมือนกันอย่างที่สาวอุดรว่าไว้นะคะ แค่นี้หม้อเดือดสุกแค่นี้เราก็โอเคแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเดือดแบบผุดๆสุกจริงๆเลยค่ะ ไม่ได้จกตาเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สาวอุดรไม่เคยจกตาค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เดี๋ยวสาวอุดรจะมาเอาเอ่อ อะไรนะคะ โหระพาค่ะ นางงามไปใส่นะคะ เราคนอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ สวยจริงๆค่ะ สีสวยค่ะ เห็นไหมคะ เราคนให้ผักยุบพอยุบตัวค่ะ แล้วก็ใส่นางงามลงไปอีกนะคะ อันนี้เขาเป็นทั้งนางเอก เขาเป็นทั้งนางงามได้ค่ะ โหระพาพอใส่โหระพาเสร็จ เราปิดไฟเลยนะคะ พี่น้องคะ เห็นไหมคะ ผัดพริกแกงนี่ ฝรั่งมักค่ะพี่น้องคะ ขายดีคือกันค่ะเบอร์นี่ เผ็ดนิดหน่อยค่ะ อือหือ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ สีสันของเราเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับตะไคร้ กดติดตามให้สาวอุดรนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ